โอ้โห จะนอนสลบอย่างนี้ไม่ได้ จะช่วยเหรอครับดุมก็กึ่งแปลงใหม่หมดเลย ความเร็วดูเลยว่ามันได้เท่าไหร่กันเนี่ย จะให้ปั๊มนี้กับน้องๆ FC นะคะ มันจะเป็นตำนานไหมก็ไม่รู้เพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Baiyok Strory นะคะเนี่ยมาในชุดอะไรไม่รู้วันนี้เดี๋ยวจะมาล้างรถให้ดูนะ มาล้างรถให้ดูด้วย ไหนอุฟูวะอุฟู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  นี่ไหนนี่ อุฟูของเราไอ้ดื้อเพิ่งพาน้องไปวิ่งมาเมื่อกี้รอบหมู่บ้านดูรอยดูรอย มันหยอกกันกระยก กระโดดทับมัน แล้วเขาไปโดนโต๊ะเจ็บเลยเจ็บเลยโอฟูมันไม่จะพาหนูล้างรถเข้าใจไหมวันนี้จะพาโอฟูล้างรถค่ะวันนี้จะพาโอฟูล้างรถค่ะ มีการเหลตามองหมด อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเอารถออกมาก่อนนะคะอ่ะก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะเดี๋ยวก็มีเว็บเกมสนุกๆอีกเช่นเคยมาแนะนำนะคะ ก็คือเว็บอ่ะก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะเดี๋ยวก็มีเว็บเกมสนุกๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือเว็บ @club 209 VIP นั่นเอง ซึ่งเว็บนี้นะคะ มีเกมมากมายหลากหลายเกมให้เลือกเล่นกันเลย ใครที่สนใจเล่นเกมนะคะ ก็ลองแอดเข้าไปดูนะคะ มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ โอ้โห จะนอนสลบอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาใช้แรงงานหมากันเถอะวันนี้ วันนี้อยู่จะใช้แรงงานหมาในการล้างรถนะคะ มาลุ้นกันว่าเขาจะช่วยหรือเขาจะปวดนะคะ แต่ก่อนอื่นหยกต้องขออภัยด้วยเพราะว่าหยกล้างเอง ถ่ายเอง พี่เลไม่ว่าง พี่เลตัดคลิปอยู่นะทุกคน ถ้ามุมกล้องมีปัญหา ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวหาที่ตั้งมุมกล้องก่อนทุกคน ตรงนี้ ได้มุมกล้องแล้วเดี๋ยวเราเอารถออกมากันเลยดีกว่า ฟูถอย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  แล้วก็เอาอุปกรณ์พี่เลมา ตัวช่วยของพี่เล พี่เลซื้อมาเราต้องหัดใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดในโลก กูจะใส่เป็นบนละสู ไม่น่ารอดนะทุกคน โอ้โหอะไรของมัน นี่เราประกอบเครื่องเสร็จแล้วเราก็ยิงไปเลย เนื่องจากว่าเราไม่ได้ล้างเวฟตั้งนานแล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้ล้างแล้วทุกคนวันนี้ก็จะล้างให้สะอาดสะอาดไปเลยบอกไม่เอาแม่ไม่เอาไปมุดอยู่ใต้ท้องรถไอ้แก หยกว่าหยกใช้ไอ้สายยางล้างธรรมดาดีกว่านะทุกคนไม่งั้น ไม่น่ารอดไม่น่ารอดจริงๆดูต่อไม่เป็นต่อไม่เป็นใช้สายยางธรรมดาดีกว่าเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง ซื้อมาเฮ็ดบ่เป็นเว้ย ถอดสายยางธรรมดาล้างยังไง งั้นเดี๋ยวหยกขอตัวล้างรถแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนดูนี่ คือช่างอะทำไล่หยกทำลูกเลย59ชัก5มั้ง แล้วช่างอะไล่สเตอร์ให้เล็กมากเลยเด้สเตอร์แบบโคตรเล็กอะจนชิดกับ swing arm ละตอนไม่เอาคิดว่าพี่เดี่ยวล้างให้แล้วที่ไหนได้พี่เดี่ยวไม่ล้างให้หยกเลยทำไมพี่เดี่ยวไม่ล้างให้หยกโอ้ยเนาะเปื่อนเบิด ยังลูกซีซอยติลูก จะช่วยเหรอครับโอ้ปูช่วยมีนี่ ช่วยชิวนี้นี่โอ้รับสมัครเด็กล้างรถ1อัตราล้างทุกคันในบ้านเนี่ยจอดอยู่เนี่ยต้องล้างให้หมดนะอะไรลูกอะไรลูกแม่สิบเลี้ยวลูกโชว์ YS นะคะเรามาล้างแล้วก็เรามารีวิวไปด้วยเลยก็คงจะเคยเห็นคร่าวๆแล้วแหละเนี่ย signature ของรถคันนี้นะคะก็คือโซ่นั่นเองดูข้อต่อโซ่ จะมีสีเขียวกับสีส้มนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมช่างเราบอกลืมจะเอาสีส้มไว้ใส่เบิร์ดก็เลยเดี๋ยวต่อสีเขียวจอย โซ่ยังไม่ได้ล้างโซ่เลย ช่างไม่ยอมล้างให้ แล้วคันนี้ทำแล้วเก็บนะทุกคนมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นตำนานไหมก็ไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่มีรถเอาไปสนามบุรีรัมย์ ถ้ามีรถเอาไปสนามบุรีรัมย์ก็จะเอาไป test ความเร็วอยู่เนาะว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่กันแน่แต่หยกอยากได้ถนนแบบยาวๆแบบถนนส่วนบุคคลนะไม่ใช่ถนนสาธารณะไม่งั้นจะซวยถ้าใช้ถนนสาธารณะวิ่งมันจะซวย ผู้หมวดอาจจะเรียกเราไปพบอีกก็เป็นได้นะคะ ดูฟู นี่ล้อหลังดุมหลังดุมก็กึ่งแปลงใหม่หมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดนะคะหยกรถคันนี้ที่ไม่ทำก็จะมี เครื่องกับโครง เอ้ยเครื่องทำดิ ทั้งคันเนี้ยถ้าเดิมถ้าจะถามหาคำว่าเดิมก็คือไม่มีแล้วอ่ะก็จะมีแค่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะโครงรถที่ว่าเดิมที่เหลือแปลงใหม่หมดแล้วนะเบ็ดเสร็จคันนี้อยู่ที่ประมาณ เครื่องหยกทำมาได้ 8,000 นะคะพี่ป๊อปสูงเนินทำให้นะทุกคนคันนี้ ช่างป๊อปยังไม่ได้ไปไล่ความเร็วดูเลยว่ามันได้เท่าไหร่กันเนี่ย59ชัก5หรือชัก9อะจำไม่ได้แล้วลืมแล้วว่าตัวเองทำลูกอะไรไม่ได้ขับนานเดี๋ยวจะเอาไปทำความเร็วให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งว่าสุดจริงๆอ่ะมันได้เท่าไหร่นะคันนี้นะทุกคนรีวิวไปด้วยล้างไปด้วยเลยง่ายดิฉันต้องรีวิวใหม่ เสร็จแล้วข้างหน้าแล้วก็แปลงเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นปั๊มแท้แล้วก็จะให้ปั๊มนี้กับน้องๆ FC นะคะใครอยากได้ก็รอดูในกิจกรรมนะคะแจกทุกครั้งค่ะไม่ต้องห่วงหยก เดี๋ยวหยกจะเอาปั๊มหน้าเนี่ยปั๊มหน้าของก๊อฟเนี่ยที่ทุกคนว่าของก๊อฟเนี่ยเอาเปลี่ยนเป็นปั๊มแท้แล้วนะแต่งเก็บ เอาโอเคเดี๋ยวหยกล้างรถแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแล้วจับอูฟูอาบน้ำก่อน คลิปนี้หยกขอตัวลาไปก่อนจะเอาอู้ฟู่อาบน้ำก่อนเพราะว่าไม่งั้นน้องไม่ยอมอาบแน่ๆเลยดูเดี๋ยว มานั่งง่อยอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมไปอาบน้ำเร็ว เร็วอาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว อะไรครับแม่อะไรของมึงครับแม่ ต้องพาอูฟูอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวขอพาน้องอาบน้ำแป๊บนึงสุดท้ายนี้ก็อ่ะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าฝนจะตกแล้วนะ หยกต้องรีบเช็ดรถแล้วก็เก็บรถเนาะแล้วก็เดี๋ยวหยกจะเอาอูฟูอาบน้ำต่อด้วยเพราะน้องไม่ยอมไปอาบน้ำเลยเหมือนจะสงสัยเหมือนน้องจะสงสัยอะไรในเนี่ย ในรถเนี่ย สายตา <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายฟุ ถ่ายรูปหนึ่งสอง ผมไม่สนใจกับแม่ผมจะแทะอย่างเดียวเลยครับแม่ตอนนี้แทะอยากแทะอย่างเดียวเลย